ก็สวัสดีชาว Genshin Impact ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็
あれ、ドドコどこ？
จะมารีวิวน้อง น้อง Klee น่าจะเรียกว่า Klee นะฮะผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็มาดูที่ตัว character กันเลยฮะ ว่าน้องเขาหน้าตาน่ารักสดใสขนาดไหน มีกระเป๋านักเรียนด้วย มีห้อยพวงกุญแจตุ๊กตาด้วย
クレーと一緒にお魚をドカーンしに行く？
ก็ผมก็ลองเล่นมาสักพักหนึ่งนะฮะ
晴れたら一日反省室に閉じ込められるけど、
น้องเขาจะออกแนวเป็น
お魚は美味しいからやりがいあるよ。
damage ทีมซะมากกว่า เพราะว่า ตัวน้องเขา damage ค่อนค่อนข้างจะรุนแรงฮะ
あれ、ドドコどこ？
เดี๋ยวเรามาดูที่ status กันเลยฮะ ตอนที่ผม
あれ、ドドコどこ？
ยังไม่อัพฮะ ตอนที่เลเวลหนึ่งอยู่ผม มาดูที่ค่า status ของน้องเขา ให้ตรงอัตรา cri นี่มามาอยู่ที่ห้าฮะ แล้วก็ cri damage ความแรง cri อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนโจมตีนี่จำไม่ได้นี่ต้องขออภัยด้วยจริงๆฮะ อาวุธกับตอนนี้อาวุธกับ artifact ก็พยายามอัพให้น้องเขาอยู่ฮะ artifact ก็ มีอะไรก็ใส่ไว้ก่อนฮะ ส่วนกลุ่มดาวก็อย่างที่เห็นแล้วครับ มาดูที่พรสวรรค์กันเลยฮะ การโจมตีของน้องเขาจะเป็นแค่สามขั้นฮะ เป็นการปาลูกบอล สามทีฮะ บางทีเราก็ปาปาไปมันก็ก็จะชาร์จเองก็มีฮะ การชาร์จตีของน้องเขาก็จะเป็นการแบบยิงเลเซอร์เป็นกลุ่มเป็นก้อนฮะ ลงในพื้นที่ไม่ไกลมากฮะ ส่วน skill E ก็จะเป็น การโยนไอ้เจ้าตัว Jumpy Dopty ไปฮะ ก็ถ้าโดนตัวก็จะโดน damage ตรงๆฮะ แล้วก็ จะกระจาย แถบออกไปเป็นลูกระเบิด ส่วนถ้าปาไม่โดนก็จะเด้งสามทีแล้วก็จะกระจายแถบออกไปฮะ ก็ ลูกระเบิดเล็กๆค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ส่วน ulti น้องเขาก็จะเป็นการเรียกใบไม้ออกมา เป็น ใบ clover ฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด คล้ายๆเรียก summon ออกมาแหละครับ เหมือนเรียกออกมาช่วยยิงฮะ ก็เจ้าใบไม้นี้ก็จะ โจมตีเป็น auto ฮะ เป็นเวลา สิบ วินาที ซึ่งผมลองอัพเป็นเลเวลสองแล้ว ไอ ระยะเวลา เวลามันไม่เพิ่มขึ้นฮะ เดี๋ยวต้องไปดูที่ กลุ่มดาวอีกอีกสักรอบหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เมื่อ เจ้าจัมปี้ด็อปตี้ฮะ และการโจมตีสร้างความเสียหายมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราโจมตีก็ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมี buff ดอกไม้ออกมา ซึ่งผมก็ลองมาสักพักใหญ่ๆก็ไม่ค่อยจะออกมาสักเท่าไหร่ฮะ ซึ่งถ้ามันออกมาแล้วก็ จะ โจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนพรสวรรค์ที่เพิ่งเปิดออกไปตอนที่เลเวล เลื่อนขั้นมาก็ ถ้าชาร์จโจมตีติดคิ ก็จะได้ เกรดธาตุมาอีกสองหน่วยฮะเพิ่มเป็นสองหน่วย ส่วน ความสามารถก็ เป็นการหาของอ่ะ เดี๋ยวมาดูที่กลุ่มดาว ว่ากลุ่มดาวตัวไหนเพิ่มวินาทีให้อันติ ตัวนี้ก็เพิ่ม เพิ่มความแรงของอันติ อันนี้ก็ ลดการป้องกันเมื่อโดนกับดัก อันนี้ก็ skill นี่เพิ่มเพิ่มเลเวลของ skill ฮะ โอ้ อันนี้เพิ่ม damage เป็นวงกว้างขึ้นอีก โอ้โห แรงแรงกว่าเรื่องเลยฮะ นี่ฮะ โอ้โห กว่าจะเปิดถึง เพิ่มขึ้นมากสู่สิบห้าระดับ อืมอ๋อนี่ไม่ใช่ฮะ เพิ่มแค่เพิ่มเลเวลของ ulti อืม ไม่มีฮะ ไม่มีเพิ่มระยะเวลา ภายใต้สภาวะของ Spark Splash หรือเปล่า น่าจะ Spark Splash นะ ชื่อ ชื่อ skill จะทำให้การฟื้นฟูของธาตุทำให้ตัวละคร ต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที อันนี้ก็ไม่ได้เพิ่มอีกฮะ อันนี้ก็ไม่ได้เพิ่มเวลาอีกฮะ สรุปคือ ulti ได้แค่สิบวิ ก็ไม่แน่ฮะ ถ้า อัพ อัพไปเรื่อยๆ อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ฮะ อันนี้ก็ต้องลองดูฮะ อันนี้ อันนี้ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ฮะ เดี๋ยว
ば、
มาดู การโจมตีของน้องเขาแล้วกันนะ มันจะปา ปา แล้วก็ชาร์จ อืม มุมกล้องไกลไปแป๊บหนึ่งฮะ โอเคฮะ เอาใหม่ฮะ หนึ่ง นี่ฮะ อันนี้ อันนี้ชาร์จตีนะครับผม คือกำลัง ตอนนี้ผมกำลังสงสัยอยู่ทำไม หนึ่ง สอง แล้วหมุน อ่ะ เวลาผมตีธรรมดาไปเรื่อยๆ น้องเขาจะชาร์จตีเองฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ย แปลกๆไงก็ไม่รู้ฮะอาจจะเป็นบั๊กหรือว่า ตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่ามันคืออะไรเดี๋ยวมาลองตีมอนให้ดูเลยฮะ ซึ่งผมลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว น้องเขาเหมาะจะ combo กับทีมฮะ ดู skill ธรรมดาฮะ เดี๋ยวปา skill ไป ผมไม่เจ็ดร้อยโอ้โห นี่ฮะเหยียบเหยียบไป <laughs> เหยียบกับระเบิดโดนเป็นดอกสองร้อยเอาไปอีกดอกหนึ่ง skill ของน้องเขาจะปาติดต่อกันได้สองครั้งฮะ ต้องเอามา combo ฮะ
ろくさんゼロはち式ユニット。
นี่ฮะรวบระเบิดใส่ นี่ฮะ เหมาะมากฮะมันมันมา คู่กับตัวลมตัวนี้ฮะไม่งั้นก็เบนติฮะ คู่กับน้องแว่น นี่ฮะจุดเด่นของน้องเขาคือน่าจะ combo ทีมฮะ เดี๋ยวมาลองดู ulti แล้วกันฮะ
火力全開。
เรียกไบโคเวอร์มาฮะอันนี้ผมจะไม่กดยิงนะฮะนี่ฮะมันจะยิงเองของมันนะ โอ้โห ดู damage แล้วก็โหหนักหน่วงเหมือนกันนะครับนี่ถ้าอัพสุดนี่ก็คงจะแรงน่าดูแต่ว่า แป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วฮะนี่ฮะอย่างที่เห็น แล้วก็เวลาที่เจอมอนเป็นกลุ่มฮะ มันจะกระจายกันยิงฮะ ก็จะกระจาย damage ไปฮะ ก็มาลอง skill ให้ดูก็จะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยว เอาไว้ ผมอัพให้น้องเขาสุดก่อนฮะ เดี๋ยวว่ามีของมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมา ดู combo ทีมอีกทีแล้วกันฮะน้องเขาเหมาะที่จะ combo ทีมมากเลยเพราะตอนนี้ผมกำลัง สร้างทีมไปลงดันอยู่ ก็เลยมารีวิวให้ดูฮะเผื่อใครอยากจะรู้ ข้อมูลเบื้องต้นละกันฮะ ไว้ศึกษาตัวน้องเขาว่าจะเล่นไปแนวทางไหน ดูน้องเขาปาลูกปิงปอง นี่ก็ชาร์จ ค่อนข้างจะโยนช้าฮะแต่ว่า damage หนักหน่วงน่าดูฮะ ดูท่าวิ่งฮะ อย่างกับอาราเล่ คล้ายๆกับน้องไอ้นี่น้องคิคิ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะก็สั้นๆนะ เอาให้ดู skill น้องเขาเฉยๆฮะ ก็อาจจะมีข้อมูลบิดเบี้ยวผิดพลาดบ้างก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับเพราะว่าผมก็ ลองอ่านดูแล้วก็ศึกษาดูด้วยตัวเองฮะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวแบบเต็มสูบให้ดูครับตอนที่น้องเขามีของแล้วกันนะผม ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะถ้าชอบก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผมกำลังจะพัฒนาทำคลิปไปเรื่อยๆฮะถ้าชอบก็ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็
今日ね、
สวัสดีครับ
Klee変わった模様。